ค่ะไม่ต้องหอมลูกมันสกปรกหนูแม่มิ้งอยู่นู้นแม่มิ้งอยู่นู้นลูกไป โอ้ยังอยากจะดูอีกโอ้ยังอยากจะดูลูกกับลูกโอเค อ่า วันนี้น้องพิมพ์กับพี่พุฒินะครับ มาตลาดกิเลนนะครับ ที่ศาลายานครปฐม โอ้ได้มาแล้วนะอ่ะขึ้นเลยลูก ของเล่นมาแล้วอ่ะ คุณยายมองแล้ว <laughs> คุณยายยิ้มเลยครับ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวไปหาของเล่นกับแม่มิ้งเร็วๆแม่มิ้งรออยู่ลูกไป มิ้งพาวโอ้โห ดูคนเยอะมากครับ มาดู ของเล่นลดราคานะครับ ที่ตลาดกิเลน เออน้องพิมพ์มามีรถด้วยลูก มีรถด้วยนะ มีตัวต่อด้วยนะ เออมีรถตัวต่อด้วย โอ้มีขาย หมอบางคนก็ถือครับ อ่ะ อ่ะไปเร็ว มีตัวต่อด้วยลูกป่าไปหาแม่มิ้งแม่มิ้งเดินไปทางนู้นลูก นู่นแม่มิ้งทางนู้นแม่มิ้งอยู่ทางนู้นนะกับพี่พุฒินะ อ่ะเดินไปเลย อ่ะเดินทางนู้นลูก เดินทางนู้นทางนู้นอ่าลัดไปทางนี้ อ่า เดินทางนี้ลูกนะแม่พี่พุฒิแม่มิ้งอยู่ตรงนู้นเลย เจอมิ้งยางโอ้พิมพานี่ไงลูก แม่มิ้งอยู่นี่พี่พุฒิอยู่นี่นะ โอ้พี่พุฒิเด่นละ
พิมพ์อันนี้สิอันนี้เป็นไดโนเสาร์
พี่พุฒิได้อะไรลูกโอ้โหได้รถแล้วลูก พี่พุฒิเห็นรถแล้วอ้าว
ไปเดินดูก่อนไหมไปเดินก่อนไปแล้ว
อ่านี่ถือรถแล้วหนึ่งหนึ่งชุด
ลูก
อ่าถือไปก่อนระวังชนลูก โอ้โหมีกระต่ายด้วยเฮ้ยเฮ้ยมีกระต่ายด้วย ได้กระต่ายแล้วลูกน้องพิมพ์ได้กระต่ายเลยคะ ไหนดูซิดูกระต่ายสิอุ้ยชอบแต่กระต่ายวิ่งยังไงกระต่ายวิ่งยังไงคะ กระต่ายวิ่งยังไง อ่าเดินไปหาแม่มิ้งลูกไปหาแม่มิ้งนู่น เดี๋ยวเดินไปหาแม่มิ้งนะไปไปไปแม่มิ้งไปนู่นแล้วแม่มิ้งไปนู่นแล้วลูก อ่าเดินไปเลย อ่าเดินไปหาแม่มิ้งหน่อยเร็ว อ่านะครับคนเยอะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ คนก็จะมาซื้อ ของเล่นลดราคานะครับที่ตลาดกิเลน ที่ศาลายาจังหวัดนครปฐม นะครับอยู่ไม่ไกลจากมมหิดลเท่าไหร่นะครับ โอ้โหมีของเล่นไม่มิ้งเลยเข้ามาทางนี้หน่อย ผมไม่มิ้งได้นี่แล้วโอ้
พี่พราวอันนี้ก็จะมีฟันเหมือนน้องพิมพ์นี่นี่พี่พราวนี่
เออมีฟันด้วยมีฟันด้วยลูกเออคุณหมอเลยนะเป็นคุณหมอเลยนะ
กินยาไหม
โอ้พี่พุฒิเอาไหม
พี่พุฒิเอากินยาไหมเอาเอากินยาหมอไหม
เออพี่พุฒิกินยาไหมลูก
น้องพิมพาไปไหนคะ พี่พุฒิอันนี้มีพิซซ่า
เรามีดนตรีด้วยเอาไหมพี่พุฒิ
นี่พี่พุฒินี่อันนี้เพนพี่พราวน้องพิมพ์อันนี้เพนกวินขึ้นบันไดนี่นี่
เออมีเพนกวินขึ้นบันไดด้วย
พี่พุฒินี่เพนกวินขึ้นบันไดนี่ พราวนี่ก็มีนะคะอันนี้ มันทิ้งกระต่ายไม่เอากระต่าย
เออ เอามันทิ้งกระต่ายแล้ว
ไม่ปีนไม่ปีนโนโนค่ะเอาไหน
อ่าน้องพิมพ์มาไหนลูกหยิบแล้วใช่ไหมแม่มิช่วยหยิบหน่อยโอ้มีดนตรีด้วยนะครับน้องพิมพ์ชอบเล่นดนตรีด้วยนะคะ
นี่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 อันนี้ใช่ไหมคะอันนี้ใช่ไหม
เออเอานี้เลย น้องพิมพ์อยากได้นี้ไหมลูก เสียงดนตรีด้วยนะน้องพิมพ์ชอบเวลาไป ดี ไอ วาย ชอบไปกดเล่นลูก เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน อย่าวางไว้นี่เลยนะคะ อ่ากดโอ้มีเสียงด้วยมีเสียงสุนัข น้องพิมพ์ชอบติดใจนะครับเหมียวเหมียวด้วยนะคะเหมียวเหมียวด้วยเลย อ่าไป น้องพิมพ์เอานี้เลยนะโอเคค่ะป่าอันนี้ต้องใส่ถ่านก่อนลูกอันนี้เขาใส่ถ่านให้ลองนะ อ่าน้องพิมพ์ไปเลยไปหาแม่มิ้งไปลูก อันนี้ก็ของเล่นเยอะเลยนะครับมี นะครับตอนนี้พี่พุฒิกับน้องพิมพ์ มา ที่ตลาดกิเลนนะครับ ของเด็กเล่นราคาถูกนะครับผม อยู่แถวศาลายาที่จังหวัด นครปฐม อ่าน้องพิมพ์ได้แล้วนะครับได้ของแล้วที่ถูกใจแล้ว น้องพิมพ์ได้ของที่ถูกใจแล้วลูกลูกแม่มิ้งอยู่ฝั่งนู้นลูกป่ะเดินไปทางนู้นลูก เดินทางนู้นเลยไปหาแม่มิ้งกับพี่พุฒิเร็วป่ะ ไปไปหาไหม อ่าเร็วเร็วไปหาแม่มิ้งไปตีแล้ว โอ้โหผู้ชอบนะถูกใจแล้วนะครับ
กระต่าย
กระต่ายแล้วนะ
กระต่าย
โอ้โห
โอ้มีกระต่าย
เออ
น้องพี่ว่า โอ้โห
ดูนะครับวันนี้จะได้ของกี่ชิ้น ก่อนกลับบ้านนะครับ
คนละหนึ่งคนละ
เป็นที่ถูกใจของพี่พุฒิกับน้องพริ้มนะครับ
คนละหนึ่งพอนะคะ
เอา เปลี่ยนรถเป็นนี้แล้วเหรอลูก
แม่ทำให้ เอาไปเดินดูก่อน
อ่าไปดูต่อเลยนะมีของเล่นเยอะแยะเลยลูก อ่ายศชุดบาสไหม
ฟ้าที่บ้าน
ที่บ้านมีแล้วที่ชุดบาสโอ้นี่เป็นต่อต่อเลโก้นะครับ
พิมพ์น้องพิมพ์
เดี๋ยวดูต่อเลโก้ที่แคท โอ้ดูน้องพริ้ม
เอานี่เดี๋ยวแม่หยิบให้พี่เอาอันไหนให้ลูกหน่อย
อ่าเดินตามแม่มิ้งไปลูกไป โอเคหายพูดแล้วนะครับตรงนี้ก็มีของเล่น ในส่วนของ มีผลไม้มีโดเรมอน คนเยอะ วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะวันอาทิตย์ ที่ตลาดกิเลน แถวศาลายาจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้ก็จะมีผู้ปกครอง แม่ลูกพ่อลูกนะครับมา เลือกดูของเล่น นี่ค่ะน้องพริ้มถือนี้ไปเลยนะคะถือเลย อ่าถือของเล่นน้องพริ้มนี้เลยนะ น้องพริ้มว่าได้ของเล่นแล้วนะคะให้พ่อก่อนถือก่อนนะอ่าน้องพริ้มดูเลยจะดูไหนลูก อ่า โอ้มีนี้ด้วยลูกโอ้มีกระต่ายโอ้โหยังไม่ลืมกระต่ายโอ้ยังรักกระต่ายเหมือนเดิมนะคะ อะไรมีที่ตรวจฟันคุณหมอด้วยลูกเนี่ยเห็นไหม คุณหมอด้วยน้องพริ้มไม่เอาเหรอลูกอยากได้กระต่าย โอ้อยากได้กระต่ายรักกระต่ายจริงๆเลย น้องพริ้มเป็นคนรักสัตว์ชอบสัตว์ เยอะมากโอ้โหกระต่ายเดินกระต่ายเดินยังไงเร็วๆกระต่ายเดินมา อ่ากระต่ายเดินให้หน่อยกระต่ายเดินดูหน่อยลูก กระต่ายเดินยังไงคะกระต่ายเดินให้หน่อยดิ โอ้ยกระต่ายนะคะ โอเคกระต่ายเดิน อ่าเดินยังไงเดินให้พ่อให้ดูหน่อยสิ เราไม่ยอมเดินละ อ่าไป อ่าพ่อถือให้นะพ่อพกถือให้เอาเรา เดินไปดูมีอะไรนะมีตัวอะไรลูก มีแมวด้วย แมวตัวต่อเลยลูกมีแมวตัวต่อเลยนะ ตัวต่อเลโก้เลยนะเออ เฮ้ยหยิบไม่ได้ลูกเดี๋ยวพังลูกมันเป็นเลโก้ครับ
พิมไปดู
อ่ะไป อ่ะถือเลยจูงมือไปด้วย
เอานุชไปไปเปลี่ยนเอานุชกันเอานุช อ๋อจะจับเหรอจับอันนี้เหรอ
ไม่แมวข้างบน
ไม่ได้แต่มันหล่นไปดูอันอื่นไปดูอันอื่นกับแม่
อ่าไปดู อะไรนะครับ พี่พุฒิได้อะไรแล้วลูก อ่าเดินไปพี่พุฒิเดินตามแม่ไปนะ ครับวันนี้พี่พุฒิกับน้องพิมพ์ก็มาที่ตลาดกิเลนนะครับ ตลาดของเล่น ลดราคา แถวศาลายาจังหวัด นครปฐม วันนี้ผู้ปกครองและเด็ก เยอะครับมาเลือกของเล่น ดูซิวันนี้พี่พุฒิได้อะไรนะโอ้มีปลาโลมาด้วย <laughs> เอ่อ
ช้าง Baby Shark
Baby Shark ด้วยอะไรลูกโอเค
Baby Shark ไหมพี่พาวเอาไหมลูก
เอาไหมเอา Baby Shark ไหมครับ
ไปกลับบ้านไหม
ได้ของเล่นแล้วกลับบ้านแล้ว
อะไรอันนี้เราจะกลับ
โอ้โหจะกลับบ้านแล้วนะคะ
ไหมนี่ไม่ใช่ติ
เออได้ของเล่นจะกลับบ้านแล้วนะพี่พุฒินะ พี่พุฒิแค่เอาแค่เดียวลูกพอแล้ว
อันเดียวนะอันเดียว
โอ้โหน้องพิมพ์ได้อะไรบ้างเนี่ยสามอย่างแล้วนะน้องพิมพ์นะ
พี่มา Baby Shark ไหม
เออ
อันนี้ Baby Shark อยู่นี่ Baby Shark บ้านไหมเดี๋ยวรอแป๊บนึงต้องพี่พุฒิเดี๋ยวรอนะ
อ่ะแล้วน้องน้องเลือกก่อนลูก
นี่เอานี้นี่เอานี้อันนี้ อันนี้เป็นของเป็นตัวอย่างลูกเล่นไม่ได้เนี่ย
อ่ะถือก่อนถือไปก่อนก็ได้อ่ะถือไปก่อนก็ได้อ่ะ
อุ้ยเห็นไหม
เออ เออ งับมือเลยลูก เอองับเลยนะครับอะไรลูก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
เอาไหมถือไปอ่ะ
<laughs>
เอาไหม ยังยังไม่เอาอ่ะเดี๋ยวไปดูตรงกลาง
อ่าไปดูตรงกลางหน่อยเร็วๆเดินไปดูก่อนไปลูกไป อ่าน้องพิมพ์เดินตามแม่ไปลูกอ่าไป
นี่เดี๋ยวไปทะเลเราจะไปเล่นกันวันนี้โอเคไหม ไปเล่นน้ำได้ เราไปเล่นน้ำกันเลยนะเอาน้ำกันโอเคไหม
อ่าไป ราคา โอเค อ่าแม่มิ้งก็ได้ของที่จะไปเล่น เที่ยวทะเลนะครับอาทิตย์หน้านะครับวัน ให้น้องพิมพ์น้องพิมพ์ดูอะไรโดเรมอนเหรอลูก น้องพิมพ์ไปดูกองเอาไหมตีกองนะลูก กองโดเรมอน อ่าแม่มิ้งรอหน่อย อ่าเดินไปโอ้โหมีของเล่น เยอะครับ มีตัวนี้ด้วย อ่าแม่มิ้งแม่มิ้ง เดี๋ยวนี้ของเล่นตัว มีสปีดโบ๊ท ให้เด็กๆ
พีมมาเร็ว
อ่าน้องพิมพ์มาแล้วลูก อันนี้ก็จะเป็นรถนะครับ น้องเปายังอยากได้ ยังไม่ไปไหนนะคะยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่า อ่าน้องพิมจะไปไหนโดดน้องพิมจะโดดลงข้างล่างแล้วไม่ได้ลูกมันเป็นที่เก็บนะคะ ป่าไปหาแม่มิ้งกัน โอ้ เออคาไม่ต้องหอมลูกมันสกปรกหนูแม่มิ้งอยู่นู้นแม่มิ้งอยู่นู้นลูกไป โอ้ยังอยากจะดูอยู่โอ้ยอยากจะดูรูปกับลูกเป็นหมาเป็นดอกกับลูก อ่ะไปไปหาแม่มิ้งกันเดินไปลูกเดินทางนู้นทางนู้น พิมพาวนู่นเดินทางนู้นลูก อ่ะเดินไปทางนู้นลูกเออเดินตรงไปตรงไปทางนู้นลูกเดินตรงไปเลยค่ะ อ่ะเดินไปเลย
พี่พาว พี่พาวเอาจระเข้เปล่าเอาไหม
เอาไหมจระเข้ลูก
กลับบ้าน ได้ชิ้นเดียวกลับบ้านแล้วพี่พาวได้แค่
ไอ้พูดไม่เอาน้องพีไม่เอาจระเข้เหรอลูก
ได้ชิ้นเดียวพี่พุธบอกเอาชิ้นเดียวแล้วก็กลับบ้านเลย พี่พาว
เอาเอาน้องพีมาก่อน
พี่พาวไป เอาอันนี้ค่ะเขาแจกทำไมเราเจอ
พี่พุธครับ พี่พุธพี่พุธ
ตามลูก
อ่าโอเค
เอาไหมเอาไหม
อืม <laughs> อยากได้ห่วงยางแล้ววันนี้ เออน้องพิมพ์อยากได้เป็นของที่เขาสูบ สูบไปเรียบร้อยแล้ว
อ่ะเดี๋ยวแม่ไปจ่ายตังค์ให้ไปจ่ายตังค์พี่พุธพี่พุธพี่พุธอันนี้เป็นปืนฉีดน้ำนี่แบบน้องบีมเอาไหม
อ่าไป เอาไหมเอาน้องบีปืนฉีดน้ำไหมลูก
เอาไหม ที่น้องบีมเขารีวิว อันไหนดีกว่ากัน ไม่ลูกปืนฉีดน้ำ
อ่ารอแม่ก่อนลูกรอรอแม่มิ้งก่อนแม่มิ้งกับน้องพิมพ์ก่อนนะ
อ่ะไปพี่พุธไป
อ่าไปทางนี้ลูก
พี่พาวพี่พาวพี่พุธทางนี้พี่พุธ ไปจ่ายตังค์ลูกอ่ะ
อ่ามาจ่ายตังค์ทางนี้ลูกไปพิมพ์พามาเร็ว
พาวเอานี่แหละลูก
โอ้เป็ดสีนี้เลยนะ
ไป
ดูทุกหมด
โพสพี่โพสจ่ายตังค์ไหม
พี่พาเอาคุณหมอไหมลูก
เราจะเอาอะไร เอาบอลเหรอคะเอาไปหยิบมาไปหยิบมา
น้องพิมพ์อยากได้บอลแล้วโอเค
เอาไปจ่ายตังค์
อ่ะไปเดินไปลูกไปเดินไปหาแม่มิ้งเลยเดินตามแม่มิ้งไปอ่ะพ่อพบถือให้เร็ว อ่ะเดินไปหาแม่มิ้งไปลูกไป แม่มิ้งกำลังจ่ายตังค์อยู่นะคะ โอเค เสร็จแล้วจะกลับแล้ว ไป จ่ายตังค์เสร็จแล้วนะครับ จ่ายตังค์เสร็จน้องพิมพ์ เห็นตุ๊กตาแล้วก็ กีตาร์แล้วก็ อยากได้อีก ดูแม่มิ้งจะจัดให้หรือเปล่านะครับ นี่จ่ายตังค์ไปเรียบร้อยแล้วจะกลับบ้านแล้วยังเดินมาดูของอีกนิดนึงอ่าน้องพิมพ์ อยากได้นี้นะ โอเคจะเอานี้ลูก
ไม่ชอบตุ๊กตาเลย
<laughs> น้องพิมพ์จะไม่ค่อยชอบตุ๊กตาเท่าไหร่ จะชอบสัตว์ชอบอะไรมากกว่า
ไปไปไป พอกลับบ้านแล้ว
ไปกลับบ้านแล้วครับ ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ